เราจะไป พื้นที่ไร่
สองคนนั่นตัวไหนวะ
แปดหมื่น Apple Mint รับเติมเกม ให้บริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยไม่ต้องรอนาน เพราะเติมผ่าน ยู ไอ ดี และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น Arena Valo Mobile Legends พับ จี Mobile เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ชำระเงินง่ายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะผ่านธนาคารหรือ True Money ที่นี่ก็รับหมดเลยนะครับ เติมถูกเติมดีเติมไว ไว้ใจ Apple Mint รับเติมเกม เป็นนายมาแล้วเว้ย
นี่หมอก็ขวา
คุณโบก็ใส่ดิ
ขวาหนึ่งโอ
เฮ้ยมีมี
้
ตายตัวหนึ่ง
มีตรงไหนเนี่ย
พี่
ไกลใช่ไหม
ไกลไกล
ใส่อะไรอะผมไม่มีอะไรให้ใส่
ทิศสามร้อยห้าสิบ
มองไหม
ไหนอะจากไหนอะจากโกดังเหรอ
สามร้อยห้าสิบน่ะไกลๆเลยบอกไม่ถูก มันวิ่งมาจากโกดัง
มีแต่มันใน
โกดังแหละ
อาจจะไนท์
โกดังแตกนู่นละมั้ง
เฮ้ยใครสโมกอะ
บอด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 
โอ้ใครวะ
สามร้อย
จุดที่เราจะสามารถไปล่าเฮคาทีได้ก็คือโมเตล คอกม้า และพื้นที่ขนส่งสินค้านะครับ
ห้าสิบจากมุมผม
โกดังมีโกดัง
แล้วจะประมาณตรงเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกระโดดอยู่ โกดังใหญ่
โกดังนี้ใช่ไหม
คุณนายผมตามเข้าไปนะ
ไม่ไม่โกดังใหญ่ดิไม่ใช่โกดังแตกอะ
คนเดียวนะ
โกดังนี้โกดังนี้เนี่ยตรงนี้มาเขียว
โอเคโอเคพี่ไม่เห็นมันนะตอนนี้
นี่ไงย่องอยู่ตรงนี้เลย
กำลังลงไป ไหน เฮคาทีอยู่ไหน
ข้างบนหน้าห้องเฟสแฟร์แฟร์
อันนี้ลูกน้องหมดแล้วตัวนี้
อ๋อเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นหน้ามันเฮ้ยสวยว่ะ
ไอ้ยา ขอหอมแก้มสักทีได้ป่ะน้องสาว
อืม
มีเหมือนกัน
ลูกโป่งเนี้ยอะไร
<laughs>
อุปกรณ์ที่จะได้จากเฮคาที เกราะเลเวลสี่ ปืน เอ็ม ซี เอ็กซ์ กระสุนเลเวลสี่ และโทเค็นบอส
ที่ดอท
โอ้ นี่ฮะเฮคาทีมี มันเป็นโทเค็นของมันด้วยนะ ใครที่อยากได้ปืน เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนี่ย ก็มาเอาจากบอสนี่แหละ
เนี่ยตบปีกระโดดตบปีได้
ดูดิ
ผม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 
แต่เซ็ตมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตนะ
เดี๋ยวยัง
เจาะอะไรนี่ โอ้ เอ วัน เอง
นอกจากการล่าบอสแล้ว การล่า thermal ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ
ไหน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 ตายหนึ่งไหนตายหนึ่ง
โอเคโอเค โอเค
สวยพี่
ทิศร้อยหกสิบ บนเดิน
อุ้ย
อันไหนที่ไหม
ไหนเหรอ
ไหนไหนไหนหน้าแหลมเปียบเลย
ไม่ที่พี่ที่พี่เบิ้มเก็บอะ
เออตายเหี้ย
จากไหนจากไหน
พี่นโมระวังพี่นโม
อยากกระท่อมกระท่อมกระท่อม
ระวังเน็ตระวังเน็ต
ขวาขวา
ระวังเน็ต
มันนอน
อยู่หน้าผมเนี่ยอยู่ล่างเนิน
แป๊บนึงนะ มองยาก
ตายนายตายนายตาย
สวย
มันใส่อยู่ปะ
ใส่อยู่ดิ กูจกเก็บก่อนล่ะกู
อุ้ย อุ้ยเขาได้คนละหัวเลยอ่ะ
คุณนายเก็บนายก่อนคุณนาย
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยเอ
นี่ไงขอ้งพี่น้ำ
ย นายติดกล่องมาดินายติดกล่องกูก็ใส่เล่นมา
ตัวไหนวะ
ไหนฟรีไหนฟรี
ในฟรีก็แย่ละ
ปีนไม่ได้ดิ
<coughs>
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่พี่น้ำยิง
เอ้าแล้วกูยิงอยู่ไหนอะ
แถวนี้แหละลองดูนี่นี่ตัวนี้
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยกูได้ไหนฟรี
โอ้นายคนละหัวเลยเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นคนมันอะ
มันยิงกับกู เฮ้ยตัวเนี้ย
ว้าว
แล้วผมนายติดกล่องไง ว้าวุ่นละกู
อันนี้ตัวนี้เก็บไปแล้ว
เฮ้ยปิงหมดแล้วนี่ไอ้เหี้ยคนหมดแมปแล้วกลัวอะไรล่ะเฮ้ย
อุ้ย นี่จะหลอกกันนะ
อย่าหลอกกันนะผมจะยิง
หวานเจี๊ยบอื
รออะไรอ่ะ
มโอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้โหโคตรดี
อะไร เสียงดังดิ
กูจะเอาสองด้วยไม่ได้ยิงก็จะเอาสองด้วยเอา
เออ
ไอตัวที่ไอตัวที่เพิ่มจกไปอ่ะ
ผมไม่รู้ด้วยว่าไนท์อ่ะ
ผมวิ่งไปก่อนพี่เพิ่มไป
ผมเห็นมัน
แต่ผมไม่เห็นเออ
ผมเห็นมันชุดเปล่าไงตัวเปล่าอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
แต่ว่าผมยังไม่ได้ยิงบอสเลย ขอกดอีกสักเกมแล้วกันนะครับ
ผมเห็นมันยืนอยู่เนี่ย เฮ้ยมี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 ตัวมีตัววิ่งอยู่สองตัว กระโดดขึ้น
เอาจริงสักทีดิ
ตายตัวหนึ่ง
สวยพี่
เข้ากำแพงมาแล้ว
ตรงไหนครับเนี่ย
ชิดสามร้อยสามสิบ
จะที่หน้าใหญ่
ก็ดังฝั่งนี้มีไหมเนี่ยก็ดังใหญ่
เซตห้าอยู่นี่หว่า เซตห้า อาร์ พี เค ตัวที่น้ำนี่ เฮ้ยมาโดนฝั่งนี้ยิงมา
ตายตาย
สวยพี่
ไอ้เชี่ยมันขึ้นไปบนเขาได้ไงวะ ไหนปะวะ
บนบนในนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขึ้นไปโดน
นี่
มันหอมันหอมันหอ
บนใช่
ไหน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  บนหอไหนไหนปาเน็ตขึ้นไหมล็อกอยู่ ไอ้เชี่ยกระสุนหมดอีก ปาเน็ตปาเน็ตผมเน็ตผมเน็ต
มันหนืดแล้วมันหนืดแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยออฟแล้วหลบหน้าผมวะ
เฮ้ยเชี่ยออฟออฟมันออฟมัน
หลบดิคุณนโม
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เลิกปลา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 ตายแล้วเลิกปลา ไหนคุณนายไหนข้างหัวเลย
ใช่ไหนไหนไหน
เออพี่พี่เบิ้มได้นะตัวบนอ่ะไหนคาหัวเหมือนกัน
ได้ดีรอเลยล่ะ
แต่ติดยุทธภัณฑ์
ปลา ติดกองขนาดนั้น
ไอสัตว์เอ้ย
แต่ติดยุทธภัณฑ์ของพี่เบิ้ม
อันนี้ก็ติดอันนี้ก็ติด
คุณก็เก็บของคุณไว้แล้วใส่หัวนายทำไมคุณไม่เล่นปืนมันนี่
ปืนผมดีกว่า
อยู่ตู้ที่ผม
หกหกด้วย
ของผมมันได้นิ่งเอวเยอะด้วย ผมมันนิ่งไม่เท่า
อ๋อบอสบอสบอส ไม่รู้ว่าบอสไหน
เฮ้ยข้างหน้า
ข้างหน้ามีเสียง
บอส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 
บอสมันยิงบอทบอสอยู่
มีใคร
มันยิงบอสอยู่
มีตัวหน้าผม
เฮ้ยผม
ตาย โอ้ผมเจ็บผมเจ็บมากผมเจ็บมาก
สวย
ผมหักสามท่อนเลย ขอรีขอรี
อุ้ยหัวไหนด้วย
เพชรใหญ่ปะ
ดีเลย
ใช่ เอ เอ็กซ์
เข้าใจ
เอฟ ห้า พี่
อ๋อ อี เอ็กซ์ หักสามเลยเหรอ
เอ๊ะอะไรไม่ใช่พอ
ไม่มันมีสองปืนผมเห็นอะ
เฮ้ยพอกับเอ็กนี่หว่า
แต่กลับไม่หมดอ่ะ โอ้ยจะอิ่มจังวะ
<laughs> นี่แหละได้คลิป
เดี๋ยวผมแบกกลับให้ผม
เฮ้ยคุณนายคุณได้คลิปมีบอสบอสบอส
ผม เดี๋ยวผมแบกกลับให้
เออแป๊บนึง ไม่เอาคลิปรอบนี้เลย
ต้องต้องเคลียร์คนรอบๆก่อนเปล่า
อันนี้นี่อ่ะ
เอาคลิปไปกัน
เอากระเป๋า
ว้าว เคลียร์บอสกัน ไหนมันอยู่ไหน
อุ้ย ยานเลย เฮ้
ส่วนวิธีสู้กับเฮคาทีให้เราเน้นไปที่การยิงหัวนะครับ เพราะมันจะทำให้บอสเนี่ยตายไวที่สุด แล้วเราก็ไม่ต้องเจ็บตัวด้วย
บอสตัวแรกเลย
ตาย
เฮ้ยเป่าฟรี
อีกนะใช่มี
โอ้ยกระสุนหมด
ยิงให้กันเลย โอเคได้บอส
โอ้ไม่สาวน้อยตายซะแล้วนี่
โอ้ยขอ อ่ะ
ว้าวโอ้
ขอ
เอ็ม พี เอ็กซ์ ว่ารอบเนี้ย
เฮ้ย
ขอ
โอ้
เดี๋ยวขอแบกไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ save ผม save ผมโอ้ย
เอา
ไหนระเบิดขอระเบิดสักลูกสิ
โอ้ ออกมาชิ้นแรกผมไม่อยากดูเลย
สี่จัดสี่
ตัวได้จอดเสียจนก็สุด
ไปไปเอาเถอะเนาะ
โปรไฟล์ปืนใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยใส่ได้ มามา
เออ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 
แม็กเอชโฟร์ไหมเนี่ย
มีที่ว่างอีกเท่าไหร่ ฮะไม่รู้คุณเอามาให้ผมแบบนี้อ่ะ คุณเอามาให้ผมทำไม
เอาเอาฟอร์มา
เอาให้ผมแบบนั้น
เอาฟอร์มาได้อยู่ ได้คลิปรวยๆแล้ว
ตัวบาวองดีกว่า
นี่เก็บอันนี้ไป ไป วู้ เอาเถอะเฮ้ยหวานเจี๊ยบ นี่ไง ผู้สาวโดนผมแล้ว เฮคาทีเหรอ <laughs> โดน เอ็น ไน อ่ะตายคาที่